หาผลลบ 53 ลบ 16 ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 3 หลักหน่วยเป็น 6 ตัวตั้งเป็น 3 ตัวลบเป็น 6 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ทำการลบไม่ได้ เหมือนกับเรามีเงินอยู่ 3 บาท เราจะไปซื้อขนม 6 บาทซื้อได้ไหมคะ ซื้อไม่ได้ เราต้องไปขอยืมคนอื่นเขามาก่อนนะคะ มีอยู่ 3 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 13 5 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 4 ทำการลบหลักหน่วย 13 ลบ 6 ตอนนี้ลบได้แล้วนะคะ เหมือนกับมีเงินอยู่ 13 บาท จะไปซื้อขนม 6 บาทก็ซื้อได้นะคะ 13 ลบ 6 6 แล้วนับให้ถึง 13 ค่ะ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 6 แล้วต่อไป 7 8 9 10 11 12 13 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 7 13 ลบ 6 เท่ากับ 7 ต่อไปทำการลบหลัก 10 หลัก 10 เป็น 4 หลัก 10 เป็น 1 4 ลบ 1 มีอยู่ 4 ค่ะ ชูออกมา 4 นิ้ว ลบด้วย 1 เอาออกไป 1 ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 4 ลบ 1 เท่ากับ 3 ก็จะได้ว่า 53 ลบ 16 เท่ากับ 37